ชำกิ่งโรสแมรี่กันค่ะทุกคน อันนี้เราไปเลือกกิ่งที่แบบน้องค่อนข้างจะแก่มาแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เราเอามา พอกิ่งที่เราได้มา เราก็เอามาเด็ดออกแบบนี้นะ เอาไปใช้ทำอาหารหรือว่าเอาไปตากแห้งได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้เลย แล้วก็กิ่งแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปักชำในดินหรือว่าในพีทมอสได้เลยนะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะขั้นตอนต่อไปนี่เดี๋ยวเราขอตัวไปแกะออกก่อนนะ ทุกคนค่ะอยากได้มานะ พอว่าเลือกกิ่งเสร็จแล้ว เอามาเด็ดใบออกนะ เด็ดให้เหลือใบนิดหน่อยมาเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้ชำ แล้วก็เขาจะได้ลดการคายน้ำด้วยนะคะ รากเขางอกออกมาจากที่เราเด็ดเนี่ยค่ะ ยิ่งเรามีพื้นที่ตรงนี้มากเท่าไหร่นะ รากเขาจะงอกเยอะขึ้นนะ แล้วก็วิธีสังเกต กิ่งที่สามารถเอามาชำต่อได้นะคะ ก็คือเลือกกิ่งที่เขาค่อนข้างจะเป็นสีน้ำตาลหรือว่าไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะ ที่สำคัญเลยต้องเด็ดใบออกแบบนี้นะ อ๋อ ถึงแม้เราจะไม่ได้ใช้งานโรสแมรี่นะคะ ก็ควรที่จะตัดแต่งกิ่งเขานะ อย่างเช่นกิ่งอ่อนๆอย่างกิ่งอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เป็นสีเขียวอยู่ใช่ไหม เราก็ตัดแต่งกิ่งนะ น้องเขาจะได้ไม่ซ้อนกันหนาเกินไป ไม่แน่นมาก